ดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในช่วง 10 อันดับที่ไม่ได้ทำกันมานานนานจนแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำ <laughs> กับ 12 เรื่องจริงสุดโหดที่การ์ตูนดิสนีย์ไม่เคยบอกพวกคุณมาก่อน รวมถึงผมด้วยนะ ทุกท่านคงจะคุ้นเคยกับดิสนีย์ในเวอร์ชั่นโลกสวย ที่สุดท้ายทุกเรื่องจะลงเอยด้วยความสุข เจ้าหญิงจะแต่งงานกับเจ้าชายอยู่ด้วยกันในปราสาทแสนสวย แต่คุณรู้หรือไม่ จริงๆแล้วต้นฉบับของการ์ตูนแต่ละเรื่องนั้น มันเต็มไปด้วยความ dark และวันนี้ผมก็จะมาดับฝันวัยเด็กของทุกท่าน เอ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 ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกซินเดอเรลล่าในเรื่องต้นฉบับของชาลแปโร เนื้อเรื่องก็จะมีประมาณว่า เมื่อเจ้าชายมาถึงที่บ้านของซินเดอเรลล่าแม่เลี้ยงใจร้าย ก็ได้สั่งให้ลูกสาวทั้งสองของเธอทำการฉับฉับนิ้วเท้าออก เพื่อที่จะใส่รองเท้าให้ได้พอดี แต่แผนของแม่เลี้ยงใจร้ายก็ไม่สำเร็จ และซินเดอเรลล่าก็ได้มีความสุขกับเจ้าชาย โดยในฉากงานแต่งงานของทั้งคู่นั้น เราจะเห็นได้ว่าลูกสาวทั้งสองนั้นมาร่วมงานในสภาพที่นิ้วเท้าเต็มไปด้วยของเหลวสีแดง ต่อมากับเรื่องที่สองเจ้าหญิงนิทรา โดยต้นฉบับนั้น เจ้าหญิงออโรราไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเพราะจุมพิตของเจ้าชายนะ แต่ตื่นขึ้นเพราะให้กำเนิดลูกฝาแฝดของเธอ ซึ่งจริงๆแล้ว เจ้าชายไม่ได้จูบเธอเลย แต่เจ้าชายทำเธอท้องและก็ทิ้งเธอไป เพราะว่าเจ้าชายนั้นแต่งงานแล้ว เมื่อเจ้าหญิงออโรราพาลูกๆของเธอมาที่ปราสาท ก็พบกับภรรยาของเจ้าชาย โดยภรรยาของเจ้าชายนั้น ก็สั่งให้ทหารจับลูกของออโรราทั้งสองไปทำปุ๋ยยูเรียตะกต่ายบินซะ แต่พระราชามาห้ามเอาไว้ได้ทัน และอนุญาตให้ออโรรานั้นแต่งงานกับเจ้าชาย ก็คนที่ข่มขืนเธอนั่นแหละ ต่อมากับเรื่องที่3โฉมงามกับเจ้าชายอสูร ในเนื้อเรื่องต้นฉบับนั้น เจ้าชายอสูรได้ปล่อยให้เบลไปเยี่ยมพี่สาวเป็นเวลา1 สัปดาห์ และพอถึงบ้านพี่สาวทั้งสองก็ได้พบว่าเบลน่ะอยู่สุขสบายกว่าพวกเธอซะอีก มีทั้งเสื้อผ้าหรูหราของประดับอะไรมากมาย พวกเธอจึงเกิดอาการริษยาน้องสาวขึ้นมาทันที พี่สาวทั้งสองนั้นแกล้งร้องไห้ไม่ให้เบลนั้นกลับไปที่ปราสาท และด้วยความที่เบลกลับไปปราสาทช้า จึงทำให้เจ้าชายอสูรนั้นโกรธจัดจนทำให้จุดจุดจุด กับต่อมาเรื่องที่ 4 สโนไวท์ ในเนื้อเรื่องต้นฉบับของสองพี่น้องตระกูลกิม แม่มดนั้นไม่ได้ตุยใต้ก้อนหิน แต่เธอถูกลงโทษหลังจากที่พยายามจะสะบระหึมจึงกึ่งสโนไวท์ โดยสิ่งที่แม่มดได้รับการลงโทษนั้น คือเธอต้องเต้นโดยสวมรองเท้าเหล็กร้อน จนในที่สุดแม่มดก็เป็นลมและตุยไปเอง และต่อมากับเรื่องที่ 5 The Little Mermaid เนื้อเรื่องต้นฉบับนั้น ในการที่แอเรียลจะเป็นมนุษย์และอยู่กับเจ้าชายได้นั้น มีสัญญาตกลงเหมือนกันไว้ว่าแอเรียลจะต้องเจ็บขาตลอดเวลา เหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังเดินอยู่บนใบมีด และเมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่รุนแรงเกินไป ในตอนจบ เจ้าชายก็ได้ไปแต่งงานกับเจ้าหญิงอื่น ส่วนแอเรียลก็กลับลงน้ำไป และกลายเป็นฟองทะเล แหม่พออ่านมาถึงตรงนี้ผมก็ชักจะหดหู่แล้ว อ่ะ มาต่อกันครับกับเรื่องที่ 6 มู่หลาน ในบทกวีของฮาวามู่หลาน ประเทศจีนนั้นได้แพ้สงคราม แต่ศัตรูปล่อยให้มู่หลานมีชีวิต โดยได้มีข้อแม้ว่าจะต้องอาศัยอยู่กับพวกเขา มู่หลานจึงทำการหนีออกมา และเมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าพ่อของเธอนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้ว ส่วนแม่ของเธอก็ได้แต่งงานใหม่ เธอจึงกล่าวว่า ฉันเป็นผู้หญิง ฉันรอดจากสงคราม และฉันก็มาอยู่มากเกินพอแล้ว ตอนนี้ฉันอยากจะไปอยู่กับพ่อของฉัน และหลังจากนั้น เธอก็ทำการตัวเองจนสู่ขิต เรื่องที่ 7 ราพันเซล ในเรื่องต้นฉบับสองพี่น้องตระกูลกิม พ่อแม่ของราพันเซล เป็นชาวไร่ และตอนที่แม่ของราพันเซลแพ้ท้อง ก็ได้ขอให้สามีนั้นไปเก็บผักจากสวนต้นห้าม เมื่อถูกแม่มดผู้ปกป้องสวนจับได้ จึงกลัวว่าจะโดนลงโทษ จึงให้ลูกสาวไปแทนที่ของตัวเอง พอเวลาผ่านไป ราพันเซลอายุได้ 12 ปี อยู่บนหอคอยที่ไม่มีประตูและบันได มีเพียงแค่หน้าต่างบานเดียว และก็ได้มีเจ้าชายเดินผ่านมาทางหอคอย ได้ยินเสียงร้องเพลงของราพันเซล เจ้าชายจึงทำการปีนหอคอยไป เจอกับราพันเซล ทั้งคู่นั้นเกิดปิ๊งปังกันในทันที แล้วเริ่มจัดการโบ๊ะบะปะติ้งแก๊สกันในคืนนั้น เจ้าชายจะรับผิดชอบด้วยการขอราพันเซลแต่งงาน แต่ราพันเซลก็ต้องปฏิเสธงานแต่งนั้นไป เจ้าชายไม่ยอมแพ้ กลับมาหาเธออีกครั้ง เขาได้ปีนขึ้นไปบนหอคอย โดยใช้เส้นผมของราพันเซล และพบว่าแม่มดอยู่ในหอคอยนั้นด้วย เจ้าชายจึงถูกแม่มดโยนลงมาจากหน้าต่าง เจ้าชายร่วงลงไป และอวัยวะกระดูกสันหลังของเจ้าชาย ก็ทิ่มไปที่พระเนตร จนทำให้เจ้าชายนั้นมองไม่เห็น เจ้าชายใช้เวลาเป็นเดือน เดินเตะเตะด้วยความมองไม่เห็น จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงของราพันเซล เมื่อราพันเซลมาพบกับเจ้าชายอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าเธอนั้นมีลูกสองแล้ว ก็หลังจากคืนที่เจ้าชายปีนไปหาเธอแล้วมี something กันนั่นแหละ เมื่อราพันเซลเห็นดังนั้น น้ำตาของราพันเซลก็ทำให้เจ้าชายนั้นกลับมามองเห็นอีกครั้ง และทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน และมีความสุขนับแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องที่ 8 โพฮาคอนทัส แทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวกับจอห์นสมิธเลย ในชีวิตจริงโพฮาคอนทัสที่เป็นลูกสาวของหัวหน้าชนเผ่าอินเดียแดง พาวฮาตาน ในอาณาเขตที่รู้จักกันตอนนี้เรียกว่าเวอร์ไนจีเรีย ชาวพื้นเมืองได้ลักพาตัวจอห์นสมิธเพื่อแลกเปลี่ยนกับตัวประกัน และโพคาฮอนทัสได้ช่วยชีวิตเขาไว้ นั่นเป็นความสัมพันธ์เดียวที่เกิดขึ้นในเรื่องจริง ทั้งสองคนนี้แทบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลย เรื่องที่ 9 เฮอร์คิวลิส ในเนื้อเรื่องต้นฉบับเทพีเมกาลา ถูกเฮอร์คิวลิสนั้นบังคับแต่งงาน พวกเขามีลูกด้วยกันสองคน และอยู่กินกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเทพีเฮราภรรยาของเทพซุส ได้ทำให้เฮอร์คิวลิสโกรธจัด และทำการ คอลอตกอเมกาลาและลูกทั้งสองทิ้ง จริงๆแล้ว ในเนื้อเรื่องต้นฉบับมันมีความ dark มากกว่านี้อีก แต่ผมเอามาพูดไม่ได้เดี๋ยวช่องบิน เรื่องที่ 10 คนค่อมแห่งนอเทอร์ดราม ในนวนิยายต้นฉบับควาซิโมโดไม่สามารถช่วยชีวิตเอสมอรัลดาไว้ได้ เขาต้องนั่งเฝ้ามองขณะที่เธอนั้นกำลังถูกแขวนคอ แต่หลังจากนั้นควาซิโมโดได้ไปที่หลุมฝังศพของเธอ และเขาก็อยู่ตรงนั้นจนอดตุยในปีต่อมาเมื่อหลุมฝังศพของเธอเปิดขึ้น มีคนพบโครงกระดูกของพวกเขาทั้งคู่ แต่เมื่อพยายามจะแยกพวกเขาจากกัน โครงกระดูกนั้นก็กลายเป็นฝุ่น เรื่องที่ 11 พินอคคิโอ ในเนื้อเรื่องต้นฉบับนั้น พินอคคิโอเป็นเด็กที่โคตรเกเรเลย เกเรมาตั้งแต่เด็ก ทำตัวแย่มาตลอดทั้งขโมยของ แกล้งคนในเมืองสารพัดสารเพ จนมีอยู่วันหนึ่ง พินอคคิโอทำตัวไม่ดี จึงถูกแมวและสุนัขจิ้งจอกแขวนไว้กับต้นไม้ และแมวกับสุนัขจิ้งจอกก็มองดูพินอคคิโอสู่ขิตอยู่ตรงนั้น มาถึงเรื่องสุดท้ายครับผม เมาคี โดยเนื้อเรื่องต้นฉบับนั้น หลังการตายของแชร์คาน เมาคีพบว่าพ่อแม่จริงๆของเขานั้น ถูกจับโดยหมู่บ้านของเหล่าชาวสวน และด้วยความช่วยเหลือของฝูงหมาป่ากับฝูงช้าง เมาคีได้ทำลายหมู่บ้าน และคอรตกคนในหมู่บ้านนั้นได้สำเร็จ และต่อมาเมาคีได้หลบหนีไป เพราะคนในหมู่บ้านคิดว่าเมาคีนั้นคือปีศาจร้าย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 12 ความดาร์กจากดิสนีย์เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ผมรู้สึกว่าเรื่องที่จะจบสวยสุดน่าจะเป็นเรื่องของราพันเซล แล้วก็เช่นเคยครับทุกท่านอยากฟังเรื่องอะไรบอกเม้นกันมาไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เราตอบเม้นแน่นอน และตอนนี้ผมก็ต้องทำการจะขอตัวไป แต่ก่อนที่จะพูดคำนั้น ขอให้ทุกท่านมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง เป็นที่รักของคนที่เรารัก และรักเราครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ